หัวปลาทู อืม บกรอบพี่น้อง อืม สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตุ๊กสิพามากิน ซุปบักแข้งค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ได้ส้มผัก ได้ปลาทูหอมทอดค่ะพี่น้องค่ะซุปบักแข้งหรือป่นบักแข้งเนาะแล้วแต่ผู้เพิ่นสิเอิ้นค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะแซ่บๆมากันค่ะพี่น้อง ตุ๊กได้ แจ่วปลาร้ามาจากที่บ้านเด้อพี่น้องแล้วตุ๊กเลยเอามาซุปใส่ เนี่ยบ่ได้คั่วบักพริกเองค่ะพี่น้องค่ะ อืม หอมปลาร้ามากพี่น้องเอ้ย ผักกระถินก่อนเลยของมักค่ะพี่น้องค่ะ แลนไปเก็บทั้งบุญคือเก่าค่ะ มาเลยค่ะหิวข้าวแห้ง อืมแซ่บ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ส้มผัก อืมบักถั่ว ถั่วราชฐานผ่าน อร่อยมาก ตัวบักใหญ่นี่ค่ะ พี่สาวกลับบ้าน เขาก็เลยตำแจ่วปลาร้ามาให้ค่ะพี่น้องค่ะ เลยได้เอามาใส่ ปลาร้าหอมแซ่บ ปลาทูนี้คือ ปลาทูหอม โตละ สี่สิบบาทพี่น้อง อร่อย หัวปลาทู อืม บกรอบพี่น้อง เดี๋ยวว่า ให้มากินตาปลาทูหน่อย หัวปลาทูประกอบ อืม อาจจะเป็นเพราะว่า โตใหญ่เหรอเขาถอดไปถึงนะพี่น้อง อืม แซ่บมาก อืมอร่อย มักดูดกินแบบนี้แหละค่ะพี่น้องคะ มันประกอบกับประกอบกับกินคือเก่าค่ะ สมหอม ซุปบักแข็งนี่บางคนเขาก็ซุปใส่ ปลาทูเลยเลยจ้ะเพราะว่าตุกบ่ใส่ตุกบ่มัก บ่มักซุปใส่ร่วมกันนะ มักไว้ว่าเอามากินแยกไหมพี่น้องอืม มะระขี้นก อืมแมงวันมา แซ่บค่ะปลาทูเนี่ย ส้มผักเสี้ยน ตักซุปแข็งใส่ค่ะ อืม เพิ่มความเผ็ด เดี๋ยวการกินพริกกะเหรี่ยง เผ็ดเลยไปเนี่ย อืม อืม แมงวัน มอง เฮ็ดแบบพัก ไปเลยไปเลย แซ่บ เบิ่ง เจียวปลาร้ามาจากทางบ้าน มาเป็นตัวๆแบบนี้แหละค่ะ อืม บวมงูค่ะทุกคน อืม อืมแมงวันนี่ดื้อแห้งพี่น้อง อืม เฮ็ดจังไดล่ะ หลายคลิปไปแล้วเนี่ย มาเยี่ยมมาเยี่ยนทุกคลิปเลย ผักก็ใส่มาหลายค่ะ ไหนล่ะ เด้งแมงวันค่ะพี่น้อง ตอบแต่สิเขามาผ้าขาวหอย ไป เฮ้ยตอนนี้กินเขาคุยกับแมงวันเหรอ ฝ้าวกินค่ะพี่น้องค่ะแมงวันกวนแหม อืม แซ่บนัว ค่ะ เผ็ดแซ่บ นัว กินข้าวนำอะไรแมงวันนำ จะแม่นมาแสบคักเนาะพี่น้องเอ้ย เมนูมื้อนี้แสบแห้งเมนูมื้อนี้ ถึกใจคัก อืม ตายแล้ววันนี้ ทำไมเพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนเยอะจังเลย สงสัยสิหอมปลาร้า ปลาร้าศรีสะเกษ <laughs> อันนี้พริกจีค่ะ พริกจีกินก๋วยเตี๋ยวพริกกินมาเบิด เก็บไว้ค่ะ เผ็ดแห้งค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> เผ็ดกับกัดลูกโดดค่ะพี่น้องพวกกับเขามันนี่แสบแห้ง ซุปบักแข้งค่ะพี่น้องคะเราก็พักแกมหลายๆผักดองปลาทูหอม มันๆค่ะพี่น้อง ฮะแซ่บๆไปเฮ็ดกินมั้งเด้อค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะพี่น้องคะถ้าไปมาคลิปนี้เนาะตุ๊กก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กน้ำนะคะไว้พอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ